มีเพจหมอปลอมครับ ออกมาหลอกขายน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น แอบอ้างสรรพคุณว่าสามารถรักษาตกขาวผิดปกติได้ สามารถรักษามะเร็งน้องสาวได้ครับ หูน่ากลัวมากๆ ลองคิดดูนะครับ ถ้าใครที่เป็นโรคแล้วไปหลงเชื่อนะ รักษาโดยใช้สิ่งผิดๆเหล่านี้นะครับทำให้การรักษาที่ถูกต้องเนี่ยมันล่าช้าออกไปนะครับทำให้ตัวโรคเนี่ยเป็นเยอะขึ้นเนี่ยอาจจะอันตรายมากๆได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยไม่มีน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นตัวไหนในโลกนะครับที่จะสามารถรักษาตัวขาวผิดปกติหรือว่ารักษามะเร็งน้องสาวได้จริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยห้ามไปหลงเชื่อเด็ดขาดเลยนะ วิธีการสังเกตหมอปลอมเนี่ยดูง่ายๆครับ หมอเนี่ยจะไม่ขายผลิตภัณฑ์การดูแลสุขภาพต่างๆนะครับมันจะเป็นอาหารอาหารเสริม ยาเครื่องสำอาง น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายอะไรพวกนี้ไม่สามารถขายได้นะครับ เพราะว่าถ้าหมอขายเนี่ยถือว่าผิดจรรยาบรรณแล้วก็ผิดกฎของแพทยสภา มีโอกาสที่จะโดนลงโทษ คือยึดไปประกอบวิชาชีพเวชกรรม หรือไม่ได้เป็นหมออีกเลยตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นโทษที่รุนแรงมากๆ โดยเฉพาะในเคสแบบนี้นะครับที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง แบบนี้ดูได้ชัดมากๆว่าเป็นหมอปลอม ทีนี้ถ้าเกิดเราเจอเพจหมอปลอมขึ้นมาเราควรทำยังไงครับ อันดับแรกนะครับอย่าไปกดไลค์ครับ ให้กด report ครับ และนำมาแชร์ที่หน้า wall ตัวเอง เขียนว่าเตือนภัยเพจหมอปลอมครับ และถ้าให้ดีนะ สมมติถ้ารู้จักคุณหมอที่โดนแอบอ้างเนี่ย ให้เราแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปให้คุณหมอดูด้วยครับ เพื่อที่คุณหมอเนี่ยจะได้นำหลักฐานไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ไปแจ้งความเพื่อที่จะได้ปิดเพจนั้นลงไป อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดเจอเพจหมอปลอมนะ อย่าลืมกด report แล้วก็แชร์ให้คนรอบข้างเรารู้นะครับ เพื่อจะได้เป็นการป้องกันไม่ให้คนรอบข้างของเราเนี่ยถูกหลอกนะครับ